สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะกับคู่หูเกษตรพารวยค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่นาข้าวของชาวนาที่เสนาอยุธยานะคะ ซึ่งได้มีปัญหาตอนนี้ข้าวได้ออกรวงแล้วค่ะ มีปัญหาเป็นใบขาวนะคะ ซึ่งเป็นหนอนม้วนใบนั่นเอง จะเป็นลักษณะยังไงนะคะ และเราจะมีวิธีกำจัดวิธีไหน เราไปรับชมกันในคลิปเลยค่ะ
นี่นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูข้าวกันที่เกิดจากการผลกระทบกับการใช้เคมีเยอะเกินไปนะครับ เกิดใช้เคมีเยอะก็เกิดเป็นใบขาวนะครับนี่โรคใบขาวหรือโรคหนอนม้วนใบครับ เนี่ยเขาจะใบม้วนอย่างเงี้ยครับ นี่คือใบธงนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วคือเสียเลยนะครับ ข้าวเราก็จะไม่ค่อยมีน้ำหนักเลยครับ เพราะใบใบธงเราเสีย นี่ครับ ตัวหนอนเขาจะอยู่ในใบเนี่ยครับ นี่ครับ อยู่ในใบ นะครับ แล้วก็ถ้าเราฉีกยาไม่อยู่นะครับ เนี่ย ตัวเขาใสๆนะครับ จับไม่ทัน ตัวเขาจะจะใสเลยนะครับ พวกนี้จะฉีกยาจะฉีกยากนะครับ ฉีกจะไม่ค่อยอยู่นะครับ อืม หล่นมาแล้ว นี่นะครับ เขาจะ ป้องกันยากครับพวกนี้ เพราะว่าข้าวเราต้นอ่อนนะครับ เราใช้เคมีเยอะ นี่ครับ รูปร่างเขานะครับ นี่คือตัวของหนอนม้วนใบนะครับ หรือโรคใบขาวนะครับ นี่คือ ตัว หนอนเขานะครับ ตัวเขาจะเป็นอย่างนี้เลย นี่ครับ แล้วเราฉีกยาไม่อยู่ปุ๊บ ฉีกยาไม่อยู่ปุ๊บไปไปเขาก็จะลงโคลนครับ เนี่ย ก็จะลงโคลนกลายเป็นเพี้ยไป นี่ครับ เพี้ยจักจั่นเยอะมากนะครับ เนี่ย จักจั่นเยอะเลยนะครับ เขาก็จะดูดน้ำเลี้ยงจนหมดเลยครับ ดูดน้ำเลี้ยง แล้วก็จะทำให้ต้นแห้ง ก็จะไม่มีน้ำหนักครับตอนนี้ นี่คือผลเสียนะครับ ที่จากการเราใช้เคมีเยอะเกินไป ฉีกยาไม่อยู่นะครับ เพราะว่าภูมิต้านทานเขาจะน้อย แล้วก็ ข้าวนี่มัน ใบมันเยอะ ใบมันใหญ่ครับ ใบใหญ่เนี่ย เนี่ยหนอนไม่อยู่เลยนะครับ เนี่ย ใบธงตัวนี้คือรักษาไม่หายนะครับ ก็เป็นผลเสียกับ ผลผลิตเลยนะครับ แล้วตัวเนี้ยถ้าเป็นเยอะๆปุ๊บพอเพี้ยมาซ้ำปุ๊บเสียเลยนะครับ อันนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับพยายามทำให้ข้าวแกร่งครับอย่าทำให้ข้าว งามเกินไปพองามเกินไปแล้วเราปัญหาเราแก้ตรงนี้ไม่ได้เลยครับ เพราะยามันเอาไม่อยู่ครับให้ไปเป็นเคมีไงก็ไม่อยู่ครับเนี่ยข้างล่างเป็นเพี้ยข้างบนเป็นหนอนม้วนใบครับเนี่ย ใบเสียหมดเลยครับ นี่คือโรคหนอนม้วนใบหรือหนอนใบขาวที่ เป็นกันอยู่นะครับ ให้ยาแรงแค่ไหนก็ ฉีกไม่หาย เพราะพอฉีกครั้งแรกไม่หายฉีกครั้งที่สองก็ดื้อยาแล้วครับหนอนพวกนี้แล้วเขาที่บังเขาเยอะครับเขาม้วนใบอยู่ เขาจะตายไม่หมดอะครับเนี่ยเขาม้วนใบอยู่เงี้ยครับเนี่ย สังเกตกันได้ครับ นี่ไม่มีแล้ว เป็นตัวแก่ไปแล้ว นะครับเขาจะอยู่เงี้ย อันนี้คือข้อเสียนะครับฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ระวังทำข้าวใหญ่ข้าวงามนะครับดูข้าวด้วยครับข้าวเปาะๆเนี่ยหกหนึ่งนะครับตัวเนี้ยเพี้ยลงโคนแล้ว ผลผลิตก็ไม่เต็มร้อยแล้วครับตอนนี้ ครับเดี๋ยวฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ให้มาที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปดีๆและสาระดีๆมา อัปเดตให้ฟังให้ดูกันเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคพืชหรือการทำ ข้าวให้ได้ผลผลิตแล้วก็วิธีกำจัดข้าวดีดนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดี ขอบคุณทุกท่านครับ